ไอ้พวกเจ้าชู้ ไอ้พวกไม่รู้จักพอ ให้ตายตายไปซะ เออ อ่ะวันนี้ครับ วันที่ยี่สิบหกนะครับ มกราคม แสงเหนือเข้ามาดูแลคะน้าเป็นวันแรกนะครับผมคะน้าแสงเหนืองอกได้ แปดวัน แสงเหนือก็จะมาดูแลเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้แสงเหนือก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มีตัวป้องกันหมัดกระโดด แล้วก็ฮอร์โมนนิดหน่อยนะครับเร่งการแตกยอดแตกใบนะครับดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ สำหรับ สวนไข่ไร่ไข่ที่มีหมัดกระโดดระบาดรุนแรงนะครับ ติดต่อแสงเหนือมาได้นะครับแสงเหนือพอมี ของดีแบ่งปันเอาไปใช้กันได้นะครับผมแล้วก็มีคอพีนาเพอร์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแบ่งปันแสงเหนือไปใช้ได้นะครับผม แล้วก็ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยกันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไร ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับผมเพื่อมีประโยชน์เพื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับผมสไตล์แสงเหนือนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไรครับผม นะแสงเหนือประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปด วันนะครับผม แนะนำ พี่ๆเกษตรกรนะครับว่าฉีดยาหมัดควรฉีดตอนเช้านะครับจะได้ผลดีนะครับ ถ้าความรู้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ครับ ดูผสมกันเลยครับผม ผมวันนี้แสงเหนือก็เข้ามาดูแลคะน้าเป็นวันแรกนะครับ คะน้าแสงเหนือได้แปดวัน ก็จะเริ่มดูแลเป็นครั้งแรกนะครับ แสงเหนือจะบอกว่าผักแต่ละแปลงแต่ละฤดูกาลดูแลไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีสูตรตายตัว ดูแสงเหนือเป็นแนวทางได้นะครับแล้วก็เอาไปดัดแปลงกันเอาเองนะครับผม ผักแสงเหนือได้แปดวัน แสงเหนือก็กระตุ้นฮอร์โมนนิดนึงนะครับให้ใบ มันแตกดีๆนะครับแตกใบอ่อนแตกยอดนะครับแสงเหนือนิยมใช้สาหร่ายนะครับอ่าตัวแรกสาหร่ายนะครับผม ตัวที่สองอ่าเร่งรากนะครับแสงเหนือนิยมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ช่วยโปรโมทเขานิดนึง อ้าวเร่งราก ไม่มีสูตรตายตัวนะครับผม นี่เป็นสไตล์แสงเหนือนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน เอ่อหมัดกระโดดแปลงแสงเหนือ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นตัวนะครับ แสงเหนือก็จะใช้สารแค่ป้องกันเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสวนใคร มีหมัดกระโดดรุนแรงก็ต้องขยับตัวยาขึ้นไปนะครับ ให้แรงขึ้นนะครับ แต่ของแสงเหนือตัวไม่ค่อยมีแสงเหนือก็จะใช้ตัว โปรฟิโนฟอร์ดนะครับ แค่ป้องกันเฉยๆนะครับผม การใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ แต่ละตัวยา ฉีดซ้ำกันได้ไม่เกินสองครั้งนะครับ ถ้าเกิดครั้งที่สามแสงเหนือแนะนำให้เปลี่ยนกลุ่มยาไปนะครับผม เพราะยากำจัดหมัดเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ ก็ต้องขยับตัวที่มันแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ต้องหมั่นสังเกตอาการนะครับผม แสงเหนือรักทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีหมัดกระโดดลง ครั้งหน้าแสงเหนือคงจะต้องขยับตัวที่มันแรงขึ้นนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ